สวัสดีครับ วันนี้ทาง IDEA I CAN พาทุกคนมาชมฟังก์ชันการใช้สอยชุดครัว Pantry กันครับ มาในลุคสีโทนไม้บุด้วยลามิเนต ขนาดกว้าง แปดสิบคูณสอง เมตร พร้อมด้วยหน้า top เป็นหินแกรนิตทั้งเคาน์เตอร์ครัวและเคาน์เตอร์ island ชั้นลอยแบบ สาม step ทำจากไม้อัดบุด้วยลามิเนตสีขาวสวย ทำให้การใช้งานเปิดปิดหยิบสิ่งของนั้นง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น ข้างใต้ชั้นลอยใส่ไฟ แอล อี ดี เพิ่มความสวยงาม มีช่องจัดเก็บที่หลากหลาย ทั้งเคาน์เตอร์ครัวและเคาน์เตอร์ island ลิ้นชักทำมาจากโครงไม้อัดบุด้วยลามิเนต เสริมด้วยโครงไม้จับคิ้วสีทองสวย เฟอร์นิเจอร์เลือกใช้เป็นเก้าอี้ ให้ความรู้สึกเป็นบาร์เล็กๆในบ้าน และสบายใจหายห่วงได้เลยครับ เพราะครัวชุดนี้ทำมาจากวัสดุคุณภาพสูง และนี่คือการพาชมฟังก์ชันชุดครัว Pantry ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยล่ะครับ